รวบคนร้ายแอบอ้างใช้ชื่อของเลขาธิการพระราชวังหลอกลวงเงินค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี พลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธร ผู้บังคับการภูธรจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานแถลงข่าวจับกุมตัวนายสิทธิพัฒน์ขวัญบัวอายุ สี่สิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ สิบสี่ ซอยพุทธบูชา สามสิบสามทับสอง แขวงบางมด เขตทุ่งคอน กรุงเทพมหานคร ตามหมายจับศาลจังหวัดเพชรบุรี สองสามเก้าทับสองพันห้าร้อยสิบสี่ ลงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ในฐานความผิดฉ้อโกงทรัพย์ นำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ที่ประชาชนทั่วไปไม่สามารถเข้าถึงได้ โดยแอบอ้างใช้ชื่อเลขาธิการพระราชวัง ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line หลอกลวงเงินผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับความเสียหายพลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธร ผู้บังคับการภูธรจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า นายสิทธิพัฒน์ผู้ต้องหาได้ใช้แอปพลิเคชัน Line โดยใช้ชื่อเลขาธิการพระราชวัง และเอารูปจากในอินเทอร์เน็ตมาใช้เป็นโปรไฟล์สำหรับพูดคุยหลอกผู้เสียหายให้โอนเงินเข้าบัญชีตนเอง โดยอ้างว่าเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆ และจะได้เงินส่วนแบ่ง ผู้เสียหายจึงได้โอนเงินเข้าบัญชีของผู้ต้องหา ในระยะห้วงเวลา สิบเก้า มิถุนายน ถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายการโอนทั้งหมด ยี่สิบ ครั้ง รวมเป็นเงิน หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ต่อมาพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำผู้รับผิดชอบคดี ได้รวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อร้องขอต่อศาลจังหวัดเพชรบุรี ให้อนุมัติหมายจับนายสิทธิพัฒน์ ต่อมาเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบัญชาการสอบสวนกลาง ได้ทำการจับกุมตัวนายสิทธิพัฒน์ได้ที่อพาร์ตเมนต์ซอยพระรามสอง ซอย สามสิบสาม แขวงบางมด เขตจอมทองกรุงเทพมหานคร จากการตรวจสอบพบว่านายสิทธิพัฒน์ยังคงเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดสีคิ้ว ที่จห้าห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในข้อหาร่วมกันปลอมเอกสารสิทธิ์อันเป็นเอกสารราชการ และร่วมกันใช้หรืออ้างเอกสารสิทธิ์อันเป็นเอกสารราชการปลอม ในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน และร่วมกันฉ้อโกงทรัพย์ผู้อื่น และจากการตรวจสอบประวัติเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เคยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ราชบูรณะ จับกุมและดำเนินคดีในฐานความผิดลักทรัพย์ ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวนายสิทธิพัฒน์ขวัญบัวผู้ต้องหา ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำ เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป